สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของผู้ที่เกิดวันศุกร์เนาะให้ผลในช่วงของเดือนกรกฎาคมในเรื่องของความรักนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ต้องไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับ ถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวนะครับโดมีไลน์ที่ใต้คลิปเนาะฝากกด Like กด Shared กด Subscribe ให้กับโดด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับแล้วก็ฝาก Facebook Page เนาะชื่อเดียวกับช่องเลย D O Activity นะครับจะได้ไม่พลาด Content อื่นๆเนาะที่จะตามออกมา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Vlog เนาะแล้วก็ดวงรายไตรมาสนะครับดวงรายไตรมาสที่เพิ่งทำเสร็จไปเนาะแล้วก็ดวงรายสัปดาห์ที่เพิ่งส่งลิงก์ไปในส่วนของที่ Community นะครับแล้วก็ Facebook Page เนาะชื่อเดียวกับช่องเลย D O Activity ก็จะแชร์ Content จากทางช่อง YouTube เนี่ยไปที่ Community นะครับแล้วก็ Facebook Page อยู่แล้วนะครับเป็นประจำนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากอื่นๆด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นนิยายหรือจะเป็นพวก Vlog นะครับที่โดก็จะแขวนไว้ในส่วนของทาง Community อยู่แล้วนะครับ และก็ทาง Facebook Page เช่นกันนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงเนาะสำหรับการดูดวงส่วนตัวโด รับดูแค่เสาร์อาทิตย์นะครับแต่ว่าถามว่าสามารถติดต่อในเรื่องของการนัดคิวนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยได้ตลอดทุกวันนะครับแต่โดจะจัดคิวให้เฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นในการลงดูดวงนะครับและก็เอ่อ นอกจากนี้เดี๋ยวก็อาจจะมี Content อื่นๆเนาะประปรายก็ฝากติดตามด้วยเป็นกำลังใจให้กับโดด้วยนะครับทั้งสองช่องทางเลยนะครับอ่ะ ชาววันศุกร์ สำหรับผู้ที่คบกันมามากกว่า สามถึงหก เดือนเนาะก็สามารถมาดูได้ตั้งแต่เฟสแรกเฟสหลังโดจะทำ time stamp ให้สำหรับคนโสดนะครับอืม ชาววันศุกร์ ก่อนหน้านี้ก่อนเนาะ ก็จะอาจจะเป็นช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับอืม เป็นไงบ้าง ต้องบอกว่าหลายคู่อ่ะมัน มันมีคำนี้ขึ้นมาโดไม่น่าเชื่อเลยว่าโดจะพูดอยู่ทนหรือทนอยู่อ่ะอืม มีจริงๆนะในบางคู่อ่ะ ภาวะของการอยู่ทนหรือทนอยู่มันมีจริงๆครับ อีกฝั่งหนึ่งอะอยู่ทนเลยอยู่ทนจริงๆนะครับ หนึ่งไม้เท้าขึ้นมาจริงๆอยู่ทนอยู่อึดถึกทนไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรนิสัยไม่ดีเกเรทะเลทลายอะไรเขาก็อยู่ตรงเนี้ยครับเขาไม่ได้คิดจะไปไหนอืมซึ่งอาจจะเป็นตัวชาววันศุกร์ด้วย อืม ในบางชาววันศุกร์บางคู่เนาะต้องบอกก่อนว่ามีความสัมพันธ์ใหม่แทรกด้วยนะอืมอันนี้ต้องดูดีนิดนึงเพราะว่าอะไร อย่างที่บอกว่าหลายๆคู่เป็นในเรื่องของการอยู่ทนอยู่ทนเนี่ยคือคู่รักที่ปกติแหละครับอืม The Strength ขึ้นมา รักกันดีนะ แม้ว่าจะเป็นคู่ที่คู่ต่างอ่ะอืมคู่ต่างต่างทัศนคติหรือบางความคิด ไม่ตรงเลย ไม่ตรงเลยแต่ที่อยู่กันมันเหมือนอยู่ได้ด้วยการปรับตัวและการ ที่ ผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรหลายๆอย่างมาด้วยกันอืม ก็อย่างที่บอกว่าเป็นคู่ที่อยู่ทน แต่ถ้าคู่ที่คนทนอยู่คืออะไร อย่างที่บอกว่าบางคู่มีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่แทรกเข้ามาเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยมีห้าดาบขึ้นมา เป็นลักษณะของการที่อย่างที่บอกเลยว่า คู่นี้เป็นลักษณะของการทนอยู่ อืม คือคู่แบบไหนรู้ปะ คู่ที่มีความสัมพันธ์แทรกนี่แหละ อืม ซึ่ง ที่โดที่โดเหวอไปนิดนึงก็คือ อืม ความทนอยู่อ่ะ เออ เข้าใจเนาะ ความทนอยู่อ่ะ คุณจะ อารมณ์ คือมันเป็นลักษณะของการที่แบบ คุณจะญาติดีกับฉันได้สักกี่รอบ คุณถึงจะพอใจ ประมาณนั้นเลย อืม ฉันก็จะทนอยู่อยู่อย่างเงี้ยแหละ อืม เพราะอยากเห็นพฤติกรรมของคุณไง อืม อยากเห็นว่าคุณจะโกหกอะไรฉันได้กี่อย่าง ประมาณนั้นเลย เดือนกรกฎานะ เป็นยังไงบ้าง ภาพรวมก่อนนะ คู่ที่ปกติเลยเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าส่งเสริมกันเรื่องการเงินดีมากเลย ดีมากๆ หลายวันเลยนะ จริงๆหลายวันเลย ที่แบบการเงินมาเต็มอ่ะ อืม ไม่เปลี่ยนเลยนะ ไม่เปลี่ยน ดูแลยังไงดูแลอย่างนั้น หน้าที่ดี เพียงแต่ว่าความหวานอะไรไม่ค่อยมีนะ มันเหมือนกับ อยู่ทนน่ะ ความอยู่ทน ความอยู่ทนของคุณคือของชาววันศุกร์คืออยู่ทนด้วยหน้าที่ อยู่ทนด้วย มันเป็น มันเป็นความผูกพันเนาะ แม้ว่าหลายๆครั้งอ่ะ มันเป็น หน้าที่ก็ตาม แต่ส่วนใหญ่อ่ะ มันจะเป็นเพราะว่า คุณทำด้วยความผูกพันไปแล้วอ่ะ คุณลงใจลงแรงไปกับความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะ มันก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะ เป็นอย่างอื่นไปได้ อืม ซึ่งถามว่าอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ซึ่งอาจจะเป็นแฟนของชาววันศุกร์ก็ได้ที่แบบ ก็ยังดูแลยังแบบคอยจะสังเกตอยู่นะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่หวานไม่อะไรด้วย อืม ไม่หวานไม่อะไรแต่มันเหมือนกับว่าอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆประมาณนั้นเลย แต่ อีกกรณีหนึ่งเนาะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติเลยต้องบอกว่า อืม อย่าคาดหวังนะครับ ส่องยิ่งส่องคุณยิ่งเจอ เอางี้ดีกว่า ยิ่งส่องคุณยิ่งเจอว่า อ่ะมีการพูดไม่จริง มีความสัมพันธ์แทรก แล้วก็ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งอาจจะนานมาแล้วอะ จนมันหนักข้อเข้าหนักข้อเข้า จนเริ่มไม่พูดกันละ ประมาณนั้นเลยนะครับ อ่ะ ในช่วง ต้นเดือนเนาะ ต้นเดือนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าติดชิลมากเลย อืม ระวังเรื่องการหึงหวงกันนิดนึงนะ มี แม้ว่าบางทีอ่ะหน้าที่ความรับผิดชอบอ่ะ ก็ไม่ค่อยสม่ำเสมอด้วยนะหมายถึงว่า จะแบบ เบลอบ้าง ดูแลบ้างไม่ดูแลบ้างประมาณนั้นเลยนะครับ ในอีกกรณีหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าห่วงสิ ห่วงสิถ้ายิ่งคุณไม่ใช่ตัวจริงอ่ะก็มีการห่วงอ่ะอืมห่วงหนักมากด้วย แต่ถ้าคุณเป็นตัวจริงนะคุณมีคุณมีสิทธิ์ห่วงอยู่แล้วครับอันนี้ไม่ต้องห่วงเลย เพราะอะไร มันมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ น่าจะรู้ตัวอยู่ลึกๆแล้วว่า ไม่ได้มีฉันคนเดียว ประมาณนั้นเลยเดี๋ยวอ่านฝั่งแฟนให้นะว่าเพราะอะไรนะครับ กลางเดือนเนาะกลางเดือนเนี่ยหลายๆคู่ โดยเฉพาะคู่ที่ปกติเนี่ยค่อนข้าง happy นะมีการพัฒนาความสัมพันธ์แน่นอนครับ หรือเป็นการที่ส่งเสริมในเรื่องของการเงินหรือเป็นการที่แบบทุ่มเทนะอะไรที่เคย ทำให้อ่อนไหวหรือทำให้มีความรู้สึกว่าการดูแล take care อะไรเงี้ยช่วงต้นเดือนอาจจะไม่ค่อย work เนาะแต่พอต่อเข้ากลางเดือนเนี่ยเออดูแลดี มาเต็มเลยเนี่ยในเรื่องของการดูแล ในคู่ที่ อีกกรณีนึงเนาะ อืม เหมือนอยากจะ อยากจะทำให้ดีขึ้นอืมในคู่ที่มีปัญหาหนักขึ้นหน่อยคือเหมือนกับว่าอยากทำให้ดีขึ้น คนแทรกคนอะไรไม่รู้แหละแต่เหมือนอยากทำให้ดีขึ้นอืม ช่วงปลายเดือนช่วงปลายเดือนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบอืม หลายๆคู่ต้องบอกก่อนเลยว่ามีในเรื่องของบุตรเรื่องลูกที่ยังอยู่ด้วยกัน ความสัมพันธ์ค่อนข้างต้องบอกก่อนนะ มันมีในเรื่องของความใจร้อนเนาะแต่อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนใจเย็นอะแล้วเหมือน รักษา ภาพลักษณ์หรืออะไรก็ตามที่เขาที่เขาต้องรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างเนาะเขาก็ยังดูแลดีอยู่ทุกอย่างเลย เขาจะไม่ทำให้ตัวเองดูดูเป็นเด็กอะเออในสายตาของคุณแม้ว่าอีกฝั่งหนึ่งอะจะเป็นเด็กด้วยก็ตามซึ่งคนที่ไม่ค่อยเป็นเด็ก คนที่ดูเป็นผู้ใหญ่หน่อยอะ ช่วงนี้อาจจะเป็นชาววันศุกร์แล้วแฟนชาววันศุกร์อาจจะเป็นลักษณะของการที่เป็นเด็กเป็นเด็กแล้วก็แอบใจร้อนด้วยนะครับเนี่ยเนาะอย่างที่บอกอืม เพราะอะไรอย่ามาดูฝั่งแฟน ทีนี้ฝั่งแฟนทั้งหมดเลยนะครับ อย่างที่บอกเลยคู่ที่ปกติเนี่ย เป็นเรื่องของความสับสนในใจอืม มีอะไรในใจแล้วก็เก็บทรงไง เพราะอย่างที่บอกว่าชาว ชาววันศุกร์อ่ะ อาจจะไม่ค่อยดูแลเขาหรือบางทีอาจจะด้วยเวลาหรือช่วงการทำงานเนาะมันทำให้เราดูแลเขาได้ไม่เต็มที่นะครับต้องบอกก่อนเลย อ่ะ ต่อนะครับอย่างที่บอกเลยว่าแฟนอ่ะค่อนข้างที่จะ เอ่อ มันเป็นความที่ อ่ะพูดตรงๆว่าบางทีเขาก็สับสนเนาะอย่างที่บอกสำหรับคู่ที่ปกติแต่คู่ที่ไม่ปกติเลยเนี่ย โอ้เป็นอะไรที่แบบอืม มีทุกมีทุกลูกเล่นทุกอิริยาบถนะครับเพื่อรักษาอีกความสัมพันธ์หนึ่งไว้ อืม แค่นั้นเลยครับ ไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมคุณห่วงกันตั้งแต่ต้นเดือนอืม กลางเดือนเนาะกลางเดือนเนี่ยเป็นอะไรที่ระวังนิดนึงในเรื่องของคำพูดเนาะ อืม สำหรับชาวสองนะ ระวังนิดนึงในเรื่องของคำพูดนะครับ ซึ่งมันมีจริงๆหรือมันเป็นในเรื่องของ การขุดเรื่องเก่าๆหรือเป็นอะไรเก่าๆที่ขึ้นมาพูดกันอืม คำพูดแต่มันไม่เท่าไหร่แต่มันเหมือนกับว่ามีปัญหาเก่าๆหรือเรื่องเก่าๆที่กลับมาปะทุกันได้อีก ในคู่ที่ไม่ปกติแต่คู่ที่ปกติเลยก็ต้องบอกว่า อย่างที่บอกเนาะหลายๆคู่อะแพลนในเรื่องของอนาคตร่วมกันเยอะมากอืม แต่ฝั่งแฟนอะโดมีความรู้สึกว่าเขาก็ ปากอาจตกลงแต่ใจเหมือนไม่แน่ใจว่าเขาพร้อมหรือเปล่าอืมอาจจะติดด้วยเฮ้ย เรายังทำงานอยู่เรายังอะไรอยู่เนาะก็ถ้าเกิดว่าเขาไม่พร้อมจริงๆก็ไม่ควรไปเร่งรัดเขานะครับควรจะให้กำลังใจเขามากกว่าโดยที่อ่ะถามความเป็นเหตุเป็นผลว่าทำไมอะไรเงี้ย หลายๆคู่มันอาจจะเป็นในเรื่องของการที่แบบยกระดับความสัมพันธ์ช้าเนาะอืมจริงๆชาววันศุกร์ค่อนข้างพร้อมแล้วล่ะแต่ว่าบางทีเขาก็อาจจะติดด้วยอะไรหลายๆอย่างประมาณนั้นเลย ระวังในเรื่องของความใจร้อนครับในช่วงปลายเดือนสำหรับแฟนเนาะ ระวังความใจร้อนของเอ่อแฟนชาววันศุกร์อ่ะอาจจะใจร้อนนิดนึงเพราะฉะนั้นชาววันศุกร์อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับในช่วงปลายเดือนระวังเรื่องอารมณ์หรือการที่บางทีทำให้เขาโกรธซึ่งมันทำให้เขาโกรธแล้วมันอะไรหลายๆอย่างอ่ะมันกระทบอืม โดยที่ ภาพลักษณ์หรือภาพจำอะไรบางอย่างมันดันไปตกที่ลูก หรือเป็นการที่ อาจจะด้วยลูกที่ดื้ออืม หรืออาจจะเป็นแฟนด้วยนะที่ดื้อ หรือเป็นเด็ก อืม มันก็เลยทำให้ ชาววันศุกร์อะ จะโตกว่า จะอยู่ทน <laughs> จะอยู่ทน แต่ก็ไม่อยากถึงขนาดว่าต้องไประดับถึงขนาดว่าทนอยู่ เพราะอะไรมันเหมือนกับว่าอย่างที่บอกว่ามัน มันเป็นความที่เรา เราโตแล้วอะเออใช้คำว่าเราโตแล้วอะ ในการที่ปรามคู่โดยที่เรา แอบไซโคแฟนนิดๆนะลึกๆนะชาววันศุกร์อาจจะแอบไซโคแฟนนิดๆนะ โดยที่แบบ จะไม่แบบทำให้ตัวเองเสียภาพลักษณ์อะไรที่แบบหรือเสียเสียหรือลดเสน่ห์ของตัวเองลงประมาณนั้นเลยนะครับภาพรวมของแฟนเลยต้องบอกก่อนว่าคู่ที่ปกตินะ เขาค่อนข้างไม่มั่นใจกับการที่แบบ ลึกๆอยากไปต่อหรือเปล่า อืมลึกๆอยากจะเซเยสในการที่พัฒนาความสัมพันธ์อ่ะเขาอาจจะไม่ได้ตกลงตอนนี้ อืม ยิ่งไปยิ่งไปเร่งรัดเขามากนะ โดยเฉพาะคนที่เป็น มีลูกติดอ่ะเออ แล้วอยู่ๆอยากจะเร่งรัดความสัมพันธ์หรือขอพัฒนาความสัมพันธ์ใหม่อันนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะด้วยความที่บางทีเขาอาจจะเคลียร์อะไรบางอย่างไม่ลงตัวแล้วอยู่คุณไปเร่งรัดเขาอะไรเงี้ยมันอาจจะมีการปะทะทางอารมณ์ได้ ในคู่ที่ปักในคู่ที่ไม่ปกติเลยแต่แรก ต้องบอกก่อนว่า คุณคิดอะไรคุณได้อย่างนั้นเลยครับอืม จริงๆถ้าคิดว่าเขา มีคนอื่น ขอให้รู้ไว้นะครับว่ามีเรื่องจริง อืม อยู่ในความไม่คลุมเครืออยู่ในความคลุมเครือความไม่มั่นใจหรือบางทีมันเป็นการที่เรารีเสิร์ชอะไรมาแล้วว่า น่าจะเป็นคนคนที่คุณอยู่ในความคิดคุณนะ อืม หรือมันเป็นในเรื่องของคนเก่าๆ ที่บางทีเขาอาจจะไม่ได้สะสางมาจริงๆอืม แล้ว มันก็ทำให้ทั้งสองฝั่งอ่ะไม่โอเคซึ่งกันและกัน อืม ในอีกกรณีหนึ่งเนาะ มันเป็นในเรื่องของการที่ เอ่อถ้ามีในเรื่องของเรื่องเก่าๆที่แบบ พูดกันมานานแล้วแล้วไม่ได้รับการแก้ไขมาตั้งตั้งนานนมแล้วอะไรเงี้ย ต้องบอกก่อนว่ามันก็มีการที่แบบพอกลับมาพูดกันอีกอะไรเงี้ยมันก็เลยโพ่งขึ้นมาเลยอืม มันเหมือนกับว่ามันไม่ได้รับการแก้ไข จนมันหนักข้อเข้าแล้วมันเหมือนกับ เอ๊ะ ความเป็นเด็กนี่แก้ไม่หายเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ถามว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอะชาว ชาววันศุกร์เนี่ย ยังอยู่ทนนะ ยังอยู่ทนแต่ฝั่งแฟนน่ะเริ่มจะเป็นภาวะของการที่ทนอยู่ ก็พูดยากเนาะทั้งที่เราพยายามโตให้เขาอะอืม ซึ่งมันก็อาจจะ ไม่ได้ถูกใจหรือทัดใจเขาทั้งหมดนะครับประมาณนั้นเลย โอเคสำหรับคนโสดเนาะเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อกี้เกือบกดปิด <laughs> เกือบลืมแล้วของคนโสด โอเคสำหรับคนโสดเนาะ คนโสดสนิทโดยมีความรู้สึกว่าอืม เออ โสดสนิทเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ คุณผูกพันกับอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะหรือบางทีคนที่เข้ามาหาคุณช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการที่อาเด็กกว่าหรือมีลูกติดอืมประมาณนั้นเลยครับซึ่งถามว่าคุณก็ไม่ได้มายหรอก อืมแรกๆอะมันในเรื่องของการที่คุณก็ไม่ได้มาย คุณอยากเห็น คุณอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงมากกว่า ซึ่งคุณก็ไม่ได้จัดด้วยว่าคนที่ เข้ามาดีไม่ดี อืม คุณอาจจะเคยผ่านการที่แบบเห็นคนรักกันแล้วก็เห็นคนเลิกกันมาเป็นประจำคุณก็เลยมีความรู้สึกว่ามันก็เป็นสัจธรรมของชีวิต อืมเพราะฉะนั้นคุณก็เลยไม่ค่อย จะเอาใจไปลงกับเรื่องไม่เป็นเรื่องที่มันทำให้เราเป็นอุปสรรคทางความรักอืม ซึ่งถามว่า mindset คุณค่อนข้างดีนะ จริงๆ แต่ขอให้คุณคุณขอแค่อย่างเดียวคุณขอให้เขารับผิดชอบ ตัวเองและถ้าเกิดว่ามีลูกติดด้วยก็ขอให้รับผิดชอบเรื่องลูกให้ดีแค่นั้นเลย สำหรับ คน โสดที่มีคนเก่า โสดที่มีคนเก่าเนี่ยถ้าอยู่ด้วยกันมันเป็นในเรื่องของบุตรลูกซึ่งถามว่าการที่เขามาดูแลลูกบ่อยๆมันทำให้บางทีก็ฉุกคิดถึงช่วงเวลาที่เคยคบกันอะประมาณนั้นเลย มันก็เลย บางคู่เนาะ บางคู่อ่ะมันเหมือนขอขอพิพินิจพิจารณาก่อนว่า จะกลับเข้าไปดีไหม เพราะคิดถึงเรื่องลูก ไม่ได้คิดถึงเขานะ <laughs> ไม่ได้คิดถึงเขานะที่เรายังทนอยู่เพราะเขาว่ามันเป็นเพราะเรื่องลูกเท่านั้นเลยครับอ่ะมาดูไพ่ Oracle สี่ไปเนาะ เอ่อ ใบแรกก่อน Infinity Blessing หลายๆคู่เนี่ยต้องบอกก่อนว่าทั้งคนโสดและคนมีคู่เลยก็ได้อะถ้าคนโสดและคนมีคู่เนี่ยอย่างแรกคือ เหมือนกับว่าอยากให้คุณ ปล่อยวางเนาะในบางปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาที่อาจจะมีความรับผิดชอบร่วมกันโดยที่ อย่าอย่า อย่าคิดแค่ว่าลูกอะเป็นกาวเชื่อมให้เราแล้วเราจะทำอะไรก็ได้ตามใจไม่เอานะครับ หรือบางทีเป็นการปล่อยวางในเรื่องของการที่คนที่เข้ามาจีบคุณหรือเข้ามาดีลกับคุณหรือแม้กระทั่งแฟนแฟนเราเป็นเด็ก ไปนิดนึงเนาะช่วงนี้อืม เป็นเอามากๆด้วย <laughs> ในบางคู่ก็เป็นเอามากๆด้วยมันก็เลยบางที เปลี่ยนจากการที่เราต้องมานั่งทน เรามามองในแง่ดีดีกว่าไหมว่า สุดท้ายแล้วมันก็ความรักอะเนาะอืมสุดท้ายแล้วมันก็ความรักมันไม่สามารถที่จะ ที่จะปล่อยให้มันเป็นเรื่องที่ ที่ปล่อยปละละเลยกัน เออ ใช้คำนี้แล้วกัน ที่มันปล่อยปละละเลยกันจนไม่สามารถปะติดปะต่อเป็นความรักได้ เออ laughter หัดมีความสุขบ้างเนาะ อืม ขอให้คุณมีความสุขบ้าง มีความสุขกับอะไร มีความสุขกับการเป็นครอบครัว มีความสุขกับการที่บางทีเราอาจจะต้องอยู่คนเดียว โดยที่แฟนก็อาจจะดูแลบ้าง ไม่สม่ำเสมอบ้างก็ไม่เป็นไร หรือบางทีเป็นการที่มีความสุขกับตัวเองบ้างในวันที่เราก็รู้ว่าเราอะ ไม่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ ทำให้ตัวเองเป็น toxic อะเออ ทั้งคนโสดและคนมีคู่เลยนะ เมื่อกี้ Clear inevitable เอ่อ มันเป็นในเรื่องของการที่ จะเรียกว่ายังไงดี มันเป็นในเรื่องของการที่บางทีคุณต้อง พยายามเนาะ หลายๆครั้งอะมันเป็นเรื่องของการที่ต้องพยายาม พยายามเคลียร์ตัวเองให้ชัด อืม ปัญหาเดิมๆซ้ำๆไม่ควรเอาขึ้นมาอีก ปัญหาเรื่องบุตรเรื่องลูกไม่ควรเอามาเป็นประเด็น พยายามปรับตัวคือพยายามปรับจริงๆ สำหรับคนโสดมันอาจจะเป็นในเรื่องของการที่พยายามทำให้ชีวิตเรา ไม่ผูกมัดกับการที่ ไม่ผูกมัดกับการที่บางทีเราเจอเราเจอไทป์ที่เรามีความรู้สึกไม่ถูกจริตเราเลย อืม คุณอาจจะไม่ชอบฝั่งใดฝั่งหนึ่ง คุณอาจจะไม่ชอบแฟนเนาะ หรือคนที่เข้ามาจีบคุณอะ ความเป็นเด็กอะไรเงี้ย เราต้องพยายามที่จะ ไม่รับ ไม่รับเอามาเป็น เรื่องปวดหัว อืม ใช้ชีวิตก็เหนื่อยแล้วนะคุณ ใช้ชีวิตก็เหนื่อยแล้วนะ เออ เพราะฉะนั้นไม่ต้อง ไม่ต้องสร้าง สร้างสตอรี่อะไรแปลกๆเนาะ เออ ให้ทำให้ตัวเอง ไม่สามารถก้าวต่อในความสัมพันธ์ได้ Break through เป็นการที่บางทีอาจจะต้อง อืม ลดกำแพงลงในบางเรื่อง อย่างที่บอกเลยหลายๆคนนะมันเป็นในเรื่องของการอยู่ทน หรือทนอยู่ก็ไม่รู้แหละ ทนอยู่ในที่นี้คือบางเรื่องเรารับฟังได้นะ บางเรื่องเราสามารถที่จะ เอ้ย เราแก้วิธีการแก้ปัญหาด้วย แบบนั้นดีไหม แบบนี้ดีไหม เปลี่ยนจากการที่เรามานั่งอยู่ทนหรือทนอยู่มาเป็นการปรับความเข้าใจกันใหม่ เรียนรู้กันใหม่ อืม ไม่ต้องคิดวิตกไปก่อนว่า เอ้ย สุดท้ายแล้วมันก็คงแบบนี้หรอมั้ง สุดท้ายมันคงจบแบบนี้ สุดท้ายมันก็คงจะไม่ได้ไปสวยงามอะไรแบบเนี้ย เปลี่ยน เปลี่ยนที่จะคิดไปเองเป็นการที่มาคิดร่วมกัน ง่ายที่สุด ซิมเพิล ที่สุดเลย ประมาณนั้น ขอบคุณนะครับสำหรับชาววันศุกร์เนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ โชคดีในเรื่องของความรักทุกคนเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ